เช่าคอดี้ไทย ถั่งเช่ามหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการถามได้จันนะครับ ทำดีเราชมทำชั่วขอด่าตรงไปตรงมาไม่ไว้หน้าใครนะครับ วันนี้ต้องคุยกับนักเคลื่อนไหวทางการเมืองนะครับ ชื่อดังที่ทุกคนชอบกันดีนะครับ คุณไทกรพลสุวรรณสวัสดีครับพี่ไทกรครับ
สวัสดีครับท่านพิธีกรครับ
ครับ เรื่องนายกที่เอี่ยวสแกมเมอร์ครับ ตอนนี้มีคนเขาวิพากษ์วิจารณ์แล้วก็เดาไปต่างๆนานาเนี่ยว่าคนนู้นคนนี้จะเป็นใคร เอาว่าเดี๋ยวผมถามเป็นชื่อเลยดีกว่า อืม พี่ไทกรพูดระวังเจอคดีด้วยนะ เพราะว่าผมไม่รับผิดชอบนะ
<laughs>
<laughs> บอกก่อนนะอ่ะมีคนเขาบอกว่า เอ๊ะ หรือว่าจะเป็นคุณเศรษฐา ยังไงยังไงเนี่ยคุณเศรษฐาฮะ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยคุณเศรษฐาเนี่ยตอนมาเป็นนายกเนี่ยแกทำหลายๆเรื่องด้วยกัน หนึ่งฟรีวีซ่าให้ประเทศจีน ทำให้จีนเถาเข้ามาง่าย หรือว่าแกมีบริษัทที่จะทำเรื่องดิจิตอลด้วยเรื่องเหรียญคริปโตอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เรื่องที่สามเนี่ยก็คือแกเปิดบริษัทหมู่บ้านจัดสรร แล้วก็ที่สำคัญคือมีจีนเถาเนี่ยเข้าไปซื้อของแกเนี่ยแสนสิริเนี่ยหลายหลังเลยทีเดียว แล้วก็หลังละหลายสิบล้านด้วยกัน พี่ไทกรคิดว่ายังไงฮะ คุณเศรษฐาจะต้องออกมาเคลียร์เรื่องนี้ไหมฮะ ก่อนที่ตอนนี้มันเหมือนไฟมันไม่ฟาง มันจะไหม้ไปถึงก้นคุณเศรษฐาแล้วอะครับ
ต้องให้ความเป็นธรรมกับคุณเศรษฐาทวีสินก่อนนะครับ ในฐานะที่เป็นอดีตนายกรัฐมนตรี ในกรณีที่บริษัทของท่านอดีตนายกเศรษฐาที่ทำอสังหาริมทรัพย์ ชื่อบริษัทแสนสิริแล้วไปทำโครงการซื้อบ้านโดยผ่านเงินคริปโตเคอเรนซีก็เสนอโครงการไปนะครับแต่สุดท้ายไม่ได้เพราะว่าธนาคารแห่งประเทศไทยเขาไม่รองรับโครงการนี้ก็พับไป แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทแสนสิริที่คุณเศรษฐาเป็น ซี อี โอ ด้วยในกรณีที่ขายบ้านให้กับคนจีนบริษัทแสนสิริเขาคงไม่ไปเช็คหรอกว่าไอ้ที่มาซื้อนี่มันเป็นจีนขาวจีนเทาจีนดำเขาไม่สามารถเช็คได้แล้วก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับบริษัทแสนสิริด้วยว่ามันไม่ได้มีเฉพาะบริษัทแสนสิริที่ทำโครงการบ้านหรูหกสิบล้านแปดสิบล้านร้อยล้านไม่ใช่แสนสิริบริษัทเดียวทำ เอ ซี Access ของตระกูลชินวัตรก็ทำหรือแม้กระทั่ง นุสาสิริ ของเครือ นุสานะครับที่ เขาทำหมู่บ้านจัดสรรแบบหรูๆไฮเอ็นก็ทำหลายบริษัทก็ทำนี่ในประเด็นที่หนึ่งนะครับ
ครับ
ว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านอดีตนายกรัฐมนตรีเพราะท่านพิธีกรเนี่ยได้เอ่ยชื่อ อดีตนายกรัฐมนตรีเศรษฐาขึ้นมา แต่จากการแถลง และการให้สัมภาษณ์ ของคุณอัจฉริยะ ซึ่งท่านยืนยันว่ามีข้อมูลว่าอดีตนายกรัฐมนตรี ไปเกี่ยวพันกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์ครบวงจร คำว่าครบวงจรเนี่ยทั้งเว็บพนันออนไลน์ทั้งสแกมเมอร์ทั้งคอลเซ็นเตอร์นะ ท่านว่าเป็นอดีตนายกรัฐมนตรี และท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็เสริมว่าข้อมูลของคุณอัจฉริยะนี่จริง
อุ๊ย
แล้วท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานก็ยังมาตอกฝาโลงอีกว่า อดีตนายกรัฐมนตรี คนนี้แสบคำว่าแสบเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าแสบขนาดไหน ปัจจุบันนายกรัฐมนตรีชื่อ นายอนุทินชาญวีรกูลแล้วถ้าไล่เลียงไปอดีตนายกเนี่ยถ้าต่อจากคุณอนุทินนี่ก็คือคุณแพทองธารชินวัตรใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ต่อจากคุณแพทองธารน่ะก็คุณเศรษฐาทวีสิน ถัดจากคุณเศรษฐานี่เป็น พลเอกประยุทธ์
พลเอกประยุทธ์
ถัดจากพลเอกประยุทธ์เนี่ยเป็นคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร ถัดจากคุณยิ่งลักษณ์เป็นคุณอภิสิทธิ์ ถัดจากคุณอภิสิทธิ์เป็นคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์แล้วก็ถัดไปก็คือท่านสมัครซึ่งท่านก็เสียชีวิตแล้วก็คงเอาหยุดแค่นี้ มันก็มาไล่เรียงกัน ก็มีท่านอภิสิทธิ์ คุณยิ่งลักษณ์ พลเอกประยุทธ์ ท่านเศรษฐาแล้วก็แพทองธาร มาดูคำสัมภาษณ์และคำแถลงของคุณอัจฉริยะคุณอัจฉริยะบอกว่าเป็นนายกรัฐมนตรีเป็นอดีตเมื่อไม่นานมานี้ คำว่าไม่นานมานี้นี่มันก็เป็นข้อจำกัดนะครับเช่น สองเดือนมานี้ หนึ่งปีมานี้สองปีมานี้หรือสิบปีมานี้ เรายังไม่รู้ว่าไม่นานมานี้นี่กำหนดไว้กี่ปี ดังนั้นเราก็ต้องมาดูที่พฤติการ off record คุณอัจฉริยะเนี่ยโยนคำถาม โตๆให้กับสังคมว่าอดีตนายกรัฐมนตรี หลังจากนั้นครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมง เครือข่ายของไลน์นะครับทุกกลุ่มไลน์ ก็จะมีการส่งข้อมูลไปว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่พัวพันกับแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์ ครบวงจร ชื่อพลเอกประยุทธ์ นี่กระจายไปหมดเลยนะครับไม่กระจายในกลุ่มไลน์ผมนี่ได้รับ
เฮ้ย
เพราะแกนนำคนเสื้อแดง จังหวัดขอนแก่นเนี่ย ส่ง ชื่อพลเอกประยุทธ์มาให้ผมว่านี่คือคนที่คุณอัจฉริยะและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานเนี่ยกล่าวถึง ผมก็ตอบไปคำว่า ครับ <laughs> ผมก็พิมพ์คำตอบไปว่าครับ ทีนี้มันก็ทอดยาวไปทอดยาวไปสักหน่อยน่าจะมีความกดดันไปที่คุณอัจฉริยะ คุณอัจฉริยะก็มาแถลงอีกเมื่อเมื่อวานนะครับว่า อดีตนายกรัฐมนตรีที่คุณอัจฉริยะกล่าวถึงไม่ใช่พลเอกประยุทธ์และทักษิณชินวัตรอ่าเห็นไหมครับ คุณอัจฉริยะยืนยันครับพาดหัวไปเรียบร้อยแล้วสื่อก็พาดกันไปเต็ม ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีที่คุณอัจฉริยะกล่าวถึง ไม่ใช่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาและ ท่านทักษิณชินวัตร เมื่อไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ ไม่ใช่ท่านทักษิณแล้วมันเหลือใครที่ยังมีชีวิตอยู่ <laughs> ตอนนี้ท่านอนันต์ปัญญารชุนก็เก้าสิบกว่าแล้วคงไม่มาเล่นเรื่องอย่างนี้นะครับท่านไม่ได้ยุ่งด้วยแล้วก็ท่านก็ไม่มีประวัติอย่างนี้ ถัดมาจากท่านอนันต์มาท่านชวนหลีกภัยท่านชวนหลีกภัยนี่ก็จะเก้าสิบนะครับแปดสิบแปด แปดสิบเก้าปีแล้วท่านก็คงไม่มายุ่ง ถัดจากท่านชวนหลีกภัยก็มาเป็นพลเอกชวลิตเอาเอาเฉพาะที่มีชีวิตอยู่นะพลเอกชวลิตตอนนี้เก้าสิบสาม
อืม อืม
เก้าสิบสี่ปีนอนติดเตียงอยู่ที่โรงพยาบาล
อืม
อ่ะก็ตัดออกไป ที่ยังมีชีวิตอยู่นะ ก็มาถึงคุณสมชายวงศ์สวัสดิ์ อ่า ก็ไม่รู้ล่ะอดีตปลัดกระทรวงยุติธรรมไม่น่าจะไปยุ่งเกี่ยวกับ
อะฮะ
พนันออนไลน์ไม่รู้ว่า เก่งออนไลน์หรือเปล่ายังไม่รู้เลยนะครับเพราะเป็นคนรุ่นเก่าเดี๋ยวนี้ก็จะเจ็ดสิบกว่าปีแล้วนี่
คุณสมชายไม่น่าจะใช่ครับ เพราะว่ามันอายุ เจ็ดสิบ กว่า น่าจะไม่ เรื่องคริปตง Crypto น่าจะไม่เก่ง อย่างมากก็ทำได้แค่
<laughs> ไม่เข้าใจ
ส่ง อย่างมากก็ข่ง ทำได้แค่แบบไปส่งสวัสดีวันจันทร์ สวัสดีวันอังคารได้แค่นั้นนะคะ
<laughs> ครับ ครับแต่ผมก็คิดว่าคงไม่ใช่นะนี่มาต่อท่านอภิสิทธิ์เวชชาชีวะตั้งแต่เล่นการเมืองมาแกไม่เคยมีเรื่องทุจริตคอร์รัปชันเลยนะ และตอนที่เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยข้อครหาเรื่องคอร์รัปชันนี่ไม่มีอันนี้ต้องยอมรับจริงๆว่าท่านเนี่ยก็สะอาดโปร่งใสเรื่องนี้ก็ไม่น่าจะเป็นแล้วมันใครอ่ะทีนี้ พลเอกประยุทธ์ก็ไม่ใช่ผู้อาวุโสนี่ก็เก้าสิบท่านอานันต์เก้าสิบกว่าพลเอกชวลิตติดเตียงอยู่เก้าสิบสี่อ้าวแล้วก็ท่านชวนเนี่ยก็ไม่น่าจะใช่ถ้าเอา ท่านสมชายนี่ก็ถือเป็นผู้อาวุโสนะเจ็ดสิบกว่า
อืม
ก็ไม่น่าจะใช่ นี่ก็เหลือคนหนุ่มคนหนุ่มคนสาวที่เข้ายุคสมัยใหม่นี่มันก็เหลืออยู่แค่นี้นะครับ ท่านอภิสิทธิ์ คุณยิ่งลักษณ์ พลเอกประยุทธ์ คุณเศรษฐา คุณแพทองธาร
ทางผ่าน
คุณอัจฉริยะตัดพลเอกประยุทธ์ออกมันก็เหลือท่านอภิสิทธิ์ คุณยิ่งลักษณ์คุณเศรษฐา คุณแพทองธารไอ้มันเหลืออยู่สี่คนตอนนี้
อา
ดังนั้นก็ เราก็ต้องสืบหาต่อไป นี่นี่ในการที่พูดแบบเปิดนะเราก็ต้องสืบหาต่อไปว่ามันใครอดีตนายกรัฐมนตรีที่เป็น บิ๊กบอสใหญ่ของเหล่าสแกมเมอร์อาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร ทีนี้พอเราไปสืบข้อเท็จจริง
ไงคะ
ซึ่ง เขาไปสอบถามแผนประทุษกรรมในคดี ก็คือวิธีทำอาชญากรรมเขาเรียกว่าแผนประทุษกรรม ว่าอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ ทำยังไงถึงถูกกล่าวหาว่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับแก๊งอาชญากรรมออนไลน์ข้ามชาติ แล้ว ทำยังไงถึงถูกพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานบอกว่าเป็นตัวแสบ จึงได้รู้พฤติกรรมในการทำแผนประทุษกรรมว่าหนึ่ง เคลียร์คดี ใครก็ตามที่ มีคดีเกี่ยวกับ อาชญากรรมออนไลน์ไม่ว่าจะเว็บพนันไม่ว่าจะสแกมเมอร์คอลเซ็นเตอร์ นี่รับเคลียร์ แล้วไปรับเคลียร์กันที่ไหน ไปรับเคลียร์กันอยู่สองที่ หนึ่งคือประเทศสิงคโปร์บริเวณที่สองก็คือเขตปกครองพิเศษฮ่องกง
ที่ไหนคะ? อ้าว
เพราะเพราะเพราะฮ่องกงนี่มันอยู่ภายใต้การปกครองของจีนแล้วแต่ถือเป็นเขตปกครองพิเศษฮ่องกงต้องทำไปอีกห้าสิบปีนับจากที่เติ้งเสี่ยวผิงรับมอบเกาะฮ่องกง มีอยู่สองที่ที่เขาไปรับเคลียร์คดีกันเขาไม่ได้เคลียร์ในประเทศไทยนะครับใครที่ถูกจับก็ต้องไปเคลียร์คดีที่นั่นตกลงที่นั่นเสร็จปุ๊บก็จะมีการส่งสัญญาณมาที่เจ้าหน้าที่ผู้รักษากฎหมายหรือผู้บังคับบัญชา ใน หน่วยงานที่ไปจับเขาเนี่ยเขาก็จะสั่งว่าอ่ะปล่อยตรงนี้ทำสำนวนอ่อนตรงนี้อ่าคนที่เป็นเจ้าของจริงไม่ต้องถูกจับนะเอาแพะมารับแทนนี่ก็เขาเรียกว่าเคลียร์คดีนี่คืองานที่หนึ่ง งานที่สองรับ สวย รับสวยจากสามหน่วยงานหน่วยงานที่หนึ่ง
อุ๊ย
นี่ผมเล่าให้ท่านพิธีกรและก็ท่านผู้ชมทางบ้าน ฟัง ในเรื่องของการประกอบอาชญากรรมออนไลน์ครบวงจร ไม่ว่าจะเป็น call center สแกมเมอร์หรือ เว็บพนันออนไลน์ มันจะมีสามหน่วยงานหลักในประเทศไทย ที่ จัดการเรื่องนี้อยู่ หน่วยงานที่หนึ่งก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตำรวจที่รับผิดชอบโดยตรง และโดยอ้อม โดยตรงก็คือ สำนักงานตำรวจ ไซเบอร์สอท
อืม
สำนักงานปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ไอ้โดยอ้อมนี่ก็คือปอท ปอทเขามีสอทแต่ก่อนมันมีแต่ปอท ก็เลยไปตั้งสอทขึ้น สอทเรียกง่ายๆคือตำรวจไซเบอร์
อืม
กับปอทก็คือ ตำรวจเศรษฐกิจเกี่ยวกับเรื่องออนไลน์ทั้งหมด นี่สองหน่วยงานนี้ สังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ หน่วยงานที่สอง ที่มีหน้าที่ในการ จัดการพวกอาชญากรรม ออนไลน์ครบวงจรนี่ก็คือกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม และหน่วยงานที่สาม ก็คือสำนักงานกสทช.ซึ่งเป็นหน่วยงานอิสระควบคุมโอเปอเรเตอร์ควบคุมดิจิตอลควบคุมคลื่นสัญญาณต่างๆคลื่นโทรทัศน์คลื่นการสื่อสารทั้งหมดเลยครับกสทช.สามหน่วยงานนี้ จะต้องรับส่วยด้วยกัน ถ้าสามหน่วยงานนี้ไม่รับส่วยด้วยกัน
อืม
มันจะไม่สามารถส่ง ลิงก์เว็บพนันออนไลน์เข้ามาได้ จากต่างประเทศนะมันจะมาแปะที่ไลน์ไม่ได้ มันจะมาแปะที่ Facebook ไม่ได้ เออมันไม่สามารถทำได้ เพราะมันจะต้องส่งเข้ามาในประเทศไทย ก็สามหน่วยงานนี้ไม่ว่าจะเป็นตำรวจไซเบอร์กระทรวงดีอีและกทกสทชนี่รู้หมดว่ามันมีไอ้เว็บพวกนี้เข้ามาเว็บโป้เข้ามา เว็บเอ่อเกี่ยวกับพนันเข้ามา ลิงก์ที่เกี่ยวกับสแกมเมอร์ โทรศัพท์ที่เกี่ยวกับ call center โทรจากต่างประเทศเข้ามารู้หมดครับ <laughs> ไม่รู้ไม่ได้เพราะมันโทรเข้ามามันต้องผ่านเขาเรียกว่า gateway ของเราเข้ามา และรู้ว่ามาดาวเทียมรู้ว่ามาทางคลื่นที่ส่งตามเสาคลื่นไมโครเวฟหรือรู้ว่ามาตามสายไฟเบอร์ออปติกรู้หมด ไม่รู้ไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ย การที่พวก call center สแกมเมอร์หรือเว็บพนันออนไลน์จะเข้ามาให้คนไทยได้เล่นเข้ามาหลอกคนไทยเข้ามา โทรศัพท์มาให้คนไทยวิดีโอคอลอะไรต่างๆเพื่อหลอกเอาเงินเนี่ย สามหน่วยงานนี้รู้ แต่ ปล่อยปละละเลยเพราะได้รับส่วยจากเขา ได้รับส่วยจากพวกแก๊งอาชญากรรมนี้พวกนี้ก็เก็บส่วยมา ยกตัวอย่างกรณีเว็บพนัน เว็บพนันนี่มันมีอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น เว็บ ห้าหมื่น ถึง เจ็ดหมื่น เว็บต้องจ่าย สามหมื่น บาทต่อ user ต่อเดือน เงินจำนวนนี้จะส่งต่อไปสามหน่วยงาน ตำรวจกระทรวงดีอีและก็กสทช ถ้าไม่ส่งอ่ะ เกิดกสทชตัดสัญญาณมันจะเข้ามาได้ยังไง เกิด ดี อี ตัดสัญญาณมันเข้ามาไม่ได้ แล้วก็หรือว่าไปส่งสวยเฉพาะกสทชหรือกระทรวงดิจิทัลไม่ให้ตำรวจตำรวจก็ตัดเพราะฉะนั้นสามหน่วยงานนี้คือหน่วยงานที่รับสวยจากแก๊งอาชญากรรมข้ามชาติออนไลน์ครบวงจรรับสวยจากจีนเทา
ครับ
รับสวยจากไทยเทา รับสวยจากอินเดียเทาเนี่ยสามหน่วยงานนี้
ครับ จะบอกว่าพี่ไทกรเนี่ยพูดเรื่องหนึ่งเนี่ยที่เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยมองข้ามไป ทุกคนรู้ว่าไอ้พวกเว็บหรือสแกมเมอร์พวกนี้เนี่ยกระทรวงดีอีน่าจะมีรับส่วยมาเพราะว่าเอ่อคุณชัยชนกเคยบอกว่าคนเก่าๆเนี่ยเขารับเดือนละสี่สิบล้านหรือว่าตำรวจทุกคนรู้อยู่แล้วว่าตำรวจได้รับได้รับเงินพวกนี้แต่กสทชเนี่ยเพิ่งจะมีพี่ไทกรเนี่ยที่ชี้ไปเลยว่ากสทชในหน่วยงานกสทชไม่รู้ใครนะเป็นคนรับส่วยด้วยที่ผ่านมาเนี่ยคนไม่เคยด่าที่กสทชเลยนะครับด่าอย่างเดียวว่าทำไมไม่ปิดเน็ตอ๋อที่แท้รับด้วย
บริษัทคอดี้ไบโอเทคจำกัด ได้ทำวิจัยร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ เรื่องกรรมวิธีการเพาะเลี้ยงเห็ดถั่งเช่าทิเบต
เป็นถังหมักปฏิกรณ์ชีวภาพแนวนอน
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากถั่งเช่า ตราคอดี้ไทย
ให้ปริมาณสารสกัดคอร์ดิซิปิน ศูนย์จุดหกห้า มิลลิกรัมต่อแคปซูล
กสทชเป็นผู้ควบคุมโอเปอเรเตอร์โทรศัพท์ เอ ไอ เอส True ดี แท็ก กสทชเป็นผู้ควบคุมผู้ให้บริการดิจิทัลผ่านไฟเบอร์ออปติก กสทชเป็นผู้ควบคุมคลื่นดาวเทียม <laughs> เข้าใจอย่างคลื่นดาวเทียมมันจะหน่วยงานไหนล่ะเพราะหน่วยงานกสทชเป็นผู้ควบคุม จะให้ผ่านไม่ให้ผ่านอยู่ที่นี่
อืม
แล้วก็ทีนี้อดีตนายกรัฐมนตรีนี่เขารู้เนี่ยว่าไอ้สามหน่วยงานนี้มันสำคัญเพราะฉะนั้น เวลาเก็บสวยมา ต้องส่งไปถึงอดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้ถ้าไม่ส่ง ก็จะส่งรังสีอำมหิตมา เดี๋ยวจะเปลี่ยน ผู้บริหารในหน่วยงานนะ จะเปลี่ยนที่สำนักงานตำรวจแห่งชาตินะจะ เปลี่ยนที่กสทชนะหรือจะเปลี่ยนที่ ดี อี นะพวกนี้ก็ต้องส่งแทนที่จะเก็บไว้เองก็ต้องส่งขึ้นไปส่งขึ้นไปให้ อดีตนายกรัฐมนตรีท่านนี้
ครับ
อย่างที่สาม ออกตั๋ว
ยังไงฮะ
อดีตนายกรัฐมนตรีคนนี้เขาจะออกตั๋ว ตั๋ว ว่าใคร ถือตั๋วเขาก็สามารถที่จะทำเว็บพนันทำคอลเซ็นเตอร์ทำสแกมเมอร์ได้ คนที่เดินตั๋ว ในนามของอดีตนายกรัฐมนตรีก็คือพวกที่มันหนีคดีเรื่องเว็บพนันออนไลน์ไปอยู่ต่างประเทศเช่นไอ้สารวัตรซอโซ่เนี่ยมันก็จะมาเดินแล้วก็ถือตั๋วเอาตั๋วเอาตั๋วอดีตนายกนะถ้าใครถือตั๋วนี้ไปพวกที่ควบคุมอยู่ในประเทศไทยก็ต้องให้ผ่าน แล้วก็จะมี
อืม
คนฮ่องกง เชื้อสายฮ่องกงสัญชาติกัมพูชาเนี่ยก็เป็นอีกคนหนึ่งที่เดินเดินตั๋วให้ออกตั๋วให้ ในการที่พวกที่อยู่ที่ปอยเป็ด พวกที่อยู่ที่โอสเมดพวกที่อยู่ที่ศรีหนุวิวนี่อยากได้ตั๋วใช่ไหมเพิ่งบินเข้ามาที่พนมเปญ เพื่อจะมาตั้งเป็นสแกมเมอร์ คอลเซ็นเตอร์และแถมพนันออนไลน์ด้วยเพราะตอนนี้สามอย่างนี่มันอันเดียวกัน เพราะมันใช้บัญชีม้าเดียวกันถ้าทำแต่เว็บอย่างเดียวมันไม่รอดต้องทำคอลเซ็นเตอร์ด้วยทำ สแกมเมอร์ด้วย ก็ต้องทำสามอย่าง อยากจะเข้ามาผ่าน gateway เข้ามาประเทศไทยก็ต้องไปเอาตั๋วทีนี้ก็มีค่าตั๋วแล้วครับพอได้ตั๋วแล้วก็มาบอกเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็อ๋อนี่ถือตั๋วมานะตั๋วอดีตนายกนะก็ให้ผ่าน
อือฮึ
ตั๋วใหญ่กว่าตั๋วช้างเนี่ยตั๋วช้างแมนมอส <laughs> นี่แหละครับนี่คือพฤติกรรม ดังนั้นอดีตนายกรัฐมนตรีคนไหนที่ ทำอย่างนี้เนี่ยก็คือนั่นแหละ <laughs> คนที่ คุณอัจฉริยะ และก็ พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนี่ ระบุ ว่าคนนั้นแหละ <laughs> แต่ว่าอีกไม่นานก็คงโผล่นะครับ คุณอัจฉริยะกับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ก็คงเก็บไว้ไม่ได้นาน
อืม
คือต้องอธิบายอย่างนี้นะครับนี่คือกระบวนการที่เกี่ยวข้องกับ call center และสแกมเมอร์ในอีกภาคหนึ่ง มันยังมีอีกภาคหนึ่ง ก็คือเมื่อแก๊งสแกมเมอร์แก๊ง call center หรือเว็บพนันออนไลน์ ได้เงินไปเยอะแล้ว ต้องการอะไรต้องการเอาเงินมาฟอก นี่ก็มีเครือข่ายของอดีตนายกรัฐมนตรีอีกคนหนึ่ง รับหน้าที่ฟอกให้
คน คนเดียวกันไหมคะ คนเดียวก่อนหน้านี้ไหมคะ?
คนละคนคนละคนคนละคน
คนละคน คนหนึ่งเอี่ยวสแกมเมอร์
ครับ
อีกคนหนึ่ง รับหน้าที่ฟอกเงินคนละคน
รับฟอกเงินให้กับเหล่าสแกมเมอร์รับฟอกเงินให้กับเหล่าสแกมเมอร์ภายใต้ เครือข่ายอิทธิพลของสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนไอ้พวกจีนเทาพวกอินเดียเทาพวกญี่ปุ่นเทาเกาหลีเทาทั้งหลายที่ไปหากินอยู่ในกัมพูชาเนี่ยล้วนแล้วแต่เป็นลูกสมุนของสมเด็จเดโชฮุนเซนทั้งสิ้นเมื่อพวกนี้ได้เงินมาก็เอา มาฟอก ฟอกได้ดีที่สุดก็คือเอามาฟอกในประเทศไทย ดังนั้นก็เลยมีอดีตนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งท่านรับเป็นผู้ประสานงานการฟอกเงินให้
ฟอกเงินก็เอามาผ่านนู่น ซื้ออสังหาริมทรัพย์มั่งซื้อรถหรูมั่ง
ครับ
เอ่อ โอเค หรือมา
มันจะมีที่ไหนนี่ท่านพิธีกรซื้อหมู่บ้านจัดสรรแถวนี่สมุทรปราการเนี่ยเขาทำโครงการห้าสิบหลังหลังละอะไรร้อยล้านมันซื้อยกล็อตเลยมันซื้อมันซื้อได้ยังไงครับเออไม่หมู่บ้านนั้นไม่มีคนไทยอยู่เลย
เช่า งั้นต้องถามพี่ไทกร อะ พี่ไทกรบอกว่ามีนายกอยู่ สอง คน คนหนึ่งเอี่ยวสแกมเมอร์ที่บอกฮะ ไปรับเคลียร์คดีเอย หรือว่า เอ่อ มีตั๋ว
ออกตั๋ว
ยิ่งกว่าตั๋วช้าง
อืม
ออกตั๋วให้อะนะฮะ
แล้วก็เออแล้วก็รับสวย
รับส่วย อ่า อีกคนหนึ่งคือฟอกเงิน
อืม
คำถามถามว่า นายก สอง คนนี้เขารู้จักกันไหม?
ผมว่าโดยในวงการคนเป็นนายกรัฐมนตรีนะมันมันแคบนะเรามีในประเทศไทยนี่ตั้งแต่เรามีนายกรัฐมนตรีคนแรกเมื่อปี สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า คนแรกชื่อพญามโนปกรณ์นิติธาดาท่านนายกอนุทินนี่เพิ่งเป็นคนที่ สามสิบสอง และผมก็เชื่อนะครับอดีตนายกรัฐมนตรีทุกคนนี่รู้จักกันหมดที่ที่ที่ยังมีชีวิตอยู่นะที่ยังมีชีวิตอยู่รู้จักกันหมด
อะ ผมถามใหม่ ผมถามใหม่ดีกว่า ไอ้รู้จักอะเขารู้จักกันแล้ว อยู่ฝั่งเดียวกันไหมคะ เป็นเนื้อเดียวกันไหม นายก สอง คน
อยู่ฝั่งเดียวกันไหมอืมถ้าคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์ไม่ใช่คุณทักษิณแล้วไปประกอบอาชญากรรมร่วมกับเราสแกมเมอร์เนี่ยก็น่าจะอยู่คนละฝั่งกับพลเอกประยุทธ์เนี่ยเพราะว่าอดีตนายกรัฐมนตรีทักษิณโอ้ท่านอยู่นานแล้วท่านเป็นนายกปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ มาถูกรัฐประหารปี สี่สิบเก้า จากปี สี่สิบเก้า มาถึงปีนี้นี่มันเท่าไหร่ล่ะสิบเก้าปียี่สิบปีแล้วอืมก็ก็คงน่าถ้าไม่นานนี้ก็น่าจะอยู่ฝั่งตรงข้ามของพลเอกประยุทธ์ก็ไม่รู้ใครอยู่ฝั่งตรงข้ามนะคุณอภิสิทธิ์ก็บอกประกาศว่าไม่สนับสนุนพลเอกประยุทธ์เป็นนายกรัฐมนตรีนะ <laughs> นี่ก็ต้องไปถามท่านนายกอภิสิทธิ์ว่าได้ไปเกี่ยวกับเขาไหมเนี่ยท่านนายกอภิสิทธิ์ท่านมาร์คของผมนี่ได้ไปรับฟอกเงินให้เขาไหมนี่แต่ผมไม่เชื่อนะว่าท่านทำแล้วก็ท่านก็ไม่ได้มีเรื่องที่ได้ทำก็ต้องไปหาดูครับอันนี้ตอบยากจริงๆว่ามันเป็นเนื้อแท้เดียวกันไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าตัดแบบ ตัดออกไปคนที่ไม่เกี่ยวข้องอายุเยอะ ๆ อะฮะ เพราะฉะนั้นจะมี ตอนนี้ก็จะเหลือคุณอภิสิทธิ์ คุณพลเอกประยุทธ์ คุณยิ่งลักษณ์ คุณแพทองธาร และคุณเศรษฐานะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณผู้ชม
นี่ก็ตัดพลเอกประยุทธ์ไปนี่เพราะว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าไม่ใช่พลเอกประยุทธ์นะ
ไม่เกี่ยว อา งั้นก็เหลืออยู่
อืม
สี่ คนนะคะ คุณอภิสิทธิ์ คุณยิ่งลักษณ์ คุณแพทองธาร และคุณเศรษฐานะครับ แต่ว่าร่องรอยที่เมื่อกี้พี่ไทกรบอกนะครับ บอกว่า เอ่อ นายกเนี่ยที่รับจ้างเคลียร์คดีเนี่ย เขาต้องไปเคลียร์คดีที่ฮ่องกงหรือว่าสิงคโปร์ เพราะฉะนั้นก็จะต้องตัดมาแคบหน่อยว่าใครไปสิงคโปร์กับไปฮ่องกงบ่อย ๆ อะ อย่างงี้ได้ไหม?
มันก็ไปได้บ่อยทุกคนนะเพราะว่ามันนั่งเครื่องบินไปคือเออครับอ่าเดินทางไปสิงคโปร์นี่ไม่ต้องขอวีซ่านะ
มันใกล้ ๆ อ๋อ ใช่
อ่าสมมุติว่าท่านพิธีกรเนี่ยตื่นเช้าขึ้นมาว่าวันนี้อยากกินอ่าลอดช่องสิงคโปร์เนี่ยเออก็นั่งเครื่องบินไปเนี่ยเราไปหาดใหญ่ประมาณชั่วโมงนึงไปสิงคโปร์ก็ประมาณชั่วโมงกับอีกสิบกว่านาทีนะ
ก็มัน
กินลอดช่องเสร็จแล้วก็ก็โอ้เครื่องบินของกรุงเทพสิงคโปร์นี่ผมว่าน่าจะมีวันละเกือบห้าสิบเที่ยวนะ <laughs> ทุกสายการบินนะเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องห่วงทุกคนไปได้แป๊บไม่รู้เลยว่าไป <laughs> ไม่รู้เลยว่าไป
อะ นายกทั้ง สอง คนเนี่ย พี่ไทกรคิดว่าจะได้เข้าคุกเป็นเพื่อนคุณทักษิณไหม?
อ๋อคุณอภิสิทธิ์ท่านบอกว่าคดีของท่านเนี่ยหมดแล้วแต่มาฟังณัฐวุฒิสายเกลือบอกว่ายังไม่หมดก็เลยยังไม่รู้ว่ามีคดีเหลือไหมนายกรัฐมนตรีต่อจากคุณอภิสิทธิ์ก็คือคุณยิ่งลักษณ์นี่ก็ยังมีคดียังหนีคดีอยู่ต่างประเทศอยู่พอมาถึงคุณเศรษฐานี่ก็คดีเต็มปปชอยู่ปปชเพิ่งสั่งว่าให้มีคดีเรื่องโอนงบ สามหมื่นห้าพัน ล้านไปใช้ในการแจก มาถึงคุณแพทองธารนี่ก็มีคดีก็สรุปแล้วนายกอภิสิทธิ์ก็เหลือคดีนายกยิ่งลักษณ์ก็เหลือคดีนายกเศรษฐาก็เหลือคดีนายกแพทองธารก็เหลือคดีสรุปแล้วมีคดีทุกคนส่วนคดีจะจบเร็วหรือจบช้าหรือว่าจบแล้วจะไปอยู่กับท่านอดีตนายกทักษิณในคุกหรือไม่เนี่ยไม่มีใครตอบได้เพราะกระบวนการยุติธรรมเรามันไปกำหนดไม่ได้ดังนั้นทิ้งท้ายไว้นะครับว่าเราจะสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครคืออดีตนายกรัฐมนตรีตามการกล่าวหาของคุณอัจฉริยะและพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานได้นั้นเนี่ยเราก็ต้องนั่งรออย่างเดียวเพราะเราไม่มีข้อมูลเหมือนที่ท่านพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ท่านมีหรือคุณอัจฉริยะมีดังนี้ก็ต้องนั่งรออย่างเดียวส่วนจะคาดการเป็นใครก็แล้วแต่ <laughs> ใครใครคิดว่าเป็นใครก็คิดเอานะครับแต่เราไม่มีหลักฐานเพราะว่าหลักฐานอยู่กับสองสองท่านนั้น
อะ นายกเศรษฐา หรือว่าคุณแพทองธาร รวมไปถึงคุณยิ่งลักษณ์และคุณอภิสิทธิ์เนี่ย เขาควรจะออกมาชี้แจงไหมครับว่า เขาไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเดี่ยวสแกมเมอร์ หรือว่าการฟอกเงิน เขาควรจะออกมาชี้แจงไหมครับ ทั้ง สี่ ท่านเนี้ยครับ
ผมนี่อยากจะให้ท่านอดีตนายกรัฐมนตรีทั้งสี่ท่านเนี่ยรีบออกมาชี้แจงเพราะตอนนี้เนี่ยคนมันก็คิดแล้วก็สงสัยไปหมดก่อนที่อารมณ์ของพี่น้องประชาชนเตลิดเปิดเปิงไปว่าโอ้ต้องเป็นคนนี้แน่นอน คนนี้ต้องรับเก็บสวยแน่นอนคนนี้รับฟอกเงินแน่นอนคนนี้ออกตั๋วให้เราอาชญากรรมแน่นอน ท่านควรจะออกมาแถลง ไม่ว่าจะเป็นอดีตนายกแพทองธารอดีตนายกเศรษฐาอดีตนายกยิ่งลักษณ์อดีตนายกอภิสิทธิ์ต้องออกมาแถลงเรื่องนี้ครับ ยืนยันไปสิว่าตัวเองนี่ไม่ได้เกี่ยวข้อง ไม่ได้เคยสัมผัสไม่ได้เคยคบหาสมาคมใดๆกับพวกเราอาชญากรรมข้ามชาติพวกนี้ แก๊งอาชญากรรมข้ามชาตินี้ไม่ได้เข้ามาใกล้ไม่ได้เข้ามายุ่งยืนยันไปเพื่อที่จะให้พี่น้องประชาชนนี่ได้เกิดความเชื่อมั่นไม่อย่างนั้นก็ จินตนาการกันไปอย่างนี้แล้วเป็นใครเป็นใครเป็นใครอยู่นี่แหละครับ
อ่ะครับอ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ไทกรพลสวัสดิ์นะครับ ตอนนี้ผมจินตนาการครบแล้วนะฮะว่าสองคนนั้นเป็นใครอ่ะแต่บอกไม่ได้นะครับเดี๋ยวงานเข้าขอบคุณนะครับพี่ไทกรครับสวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับก็อย่างที่พี่ไทกรบอกนะครับว่านายกทั้งสี่ท่านเนี่ยต้องออกมาชี้แจงนะครับว่าเกี่ยวพันกับสแกมเมอร์หรือเปล่าเกี่ยวพันกับการฟอกเงินหรือเปล่าเพราะตอนนี้เนี่ย คิดว่าผู้ชมทุกท่านเนี่ยที่ดูรายการแล้วก็เคยฟังคุณอัจฉริยะเนี่ยแถลงการณ์นี่ครับก็คงจะเดาไปแล้วว่าคนนู้นคนนี้คนนู้นอันเนี้ย แต่ว่าพลเอกประยุทธ์รอดไปแล้วนะครับเพราะว่าคุณอัจฉริยะบอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่เกี่ยวนะครับนะ ก็รอลุ้นกันต่อไปนะครับก่อนจบรายการต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเรานะครับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารถั่งเช่าคอดี้ไทยถั่งเช่ามอเกษตรสนใจ ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง ศูนย์ หก หก เก้า หรือว่า ไลน์ แอดคอดี้ไทยนะครับดูรายการถามได้จัดแล้วก็อย่าลืมทานคอดี้ไทยนะครับเพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงและเราจะได้มาลุ้นกันสนุกนะครับว่านายกคนไหนกันแน่ที่เอี่ยวสแกมเมอร์เอี่ยวกับการฟอกเงินอ่ะ สงสัยจะมีนายกติดคุกเพิ่มอีกแล้วนะครับไปก่อนนะครับสวัสดีครับ